ยูคิ ยูซึรุ เจ้าชายพรหมจรรย์แห่งวงการ AV ญี่ปุ่น เบื้องหลังใบหน้าใส คือความจริงสุดโหดของอาชีพ ถ้าในโลก AV ญี่ปุ่น มีตำแหน่งหนุ่มเวอร์จินในฝัน คนที่ได้ครองบัลลังก์นี้ คงหนีไม่พ้น ยูคิ ยูซึรุ นักแสดง AV ชายวัย ยี่สิบแปด ปี เจ้าของใบหน้าใสซื่อ ไร้พิษภัย ที่มักได้รับบทหนุ่มหน้าใหม่ไร้ประสบการณ์ จนถูกแฟนๆ ตั้งฉายาว่าเจ้าชายพรหมจรรย์ แต่เบื้องหลังความละมุนละไมในจอ คือความจริงที่แข็งกร้าวและท้าทายกว่าที่หลายคนคิด จุดเด่นที่ทำให้ยูคิไม่เหมือนใคร ยูคิไม่ได้แค่ขายร่างกาย แต่ขายอารมณ์และเคมีในทุกซีน สายตาที่ดูขี้อาย จังหวะสัมผัสที่พอดี และความสามารถในการดึงเสน่ห์ของนางเอกออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติทำให้เขากลายเป็นพระเอกที่นางเอกและผู้กำกับอยากร่วมงานด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นนางเอกหน้าใหม่หรือรุ่นใหญ่ เขาก็ทำให้ฉากนั้นมีไฟได้ทุกครั้ง วงการที่ไม่ปราณีใคร ในบทสัมภาษณ์กับบล็อกเกอร์จีนชื่อดัง เหลียนจิงเทา ยูคิเปิดใจว่าวงการ AV ไม่มีสิทธิพิเศษสำหรับคนที่อยู่มานาน ต่อให้คุณเป็นพระเอกตัวท็อป หากวันนั้นฟอร์มตก ค่าตัวก็พร้อมจะถูกหั่นทันที ต่างจากงานบริษัทที่ยิ่งทำงานนาน ยิ่งได้สิทธิ์เพิ่ม เขาย้ำว่าทุกอย่างในวงการนี้ขึ้นอยู่กับผลงานตรงหน้า และความพร้อมในแต่ละวัน การดูแลตัวเองแบบมืออาชีพ เพื่อให้ได้ภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุด ยูคิดูแลตัวเองอย่างเข้มงวด ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ควบคุมอาหาร โดยหลีกเลี่ยงอาหารมันๆ เพิ่มผักผลไม้ ให้ความสำคัญกับกลิ่นตัว และสุขภาพช่องปาก เพราะในกองถ่ายความใกล้ชิดคือเรื่องสำคัญมาก ความจริงเรื่องรายได้ หลายคนคิดว่าพระเอก AV ต้องรวย แต่ยูคิเผยความจริงว่าไม่ง่ายอย่างที่คิด หนึ่ง ฉากหนึ่งได้ค่าตัวเฉลี่ยประมาณ ห้าหมื่น เยน สอง ถ้าวันไหนถ่าย สาม เรื่องก็ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น เยน สาม ถ้าทำแบบนี้ทุกวันตลอดเดือน ซึ่งแทบเป็นไปไม่ได้ ก็จะได้สูงสุดราว สี่จุดห้า ล้านเยนต่อเดือน แต่ในความจริงไม่มีใครถ่ายได้ทุกวันขนาดนั้น และแม้จะเป็นนักแสดงดัง ก็ยังไม่มีระบบสวัสดิการ หรือประกันจากค่าย ทุกอย่างต้องออกเอง เขายังเล่าว่ามีนักแสดงบางคนทำงานจนวัย ห้าสิบ แต่รายได้ยังอยู่เพียง สองแสน เยนต่อเดือนเท่านั้น ยูคิพูดติดตลกว่าถ้ามองแค่เรื่องเงิน คนฉลาดคงไปทำงานไอทีหรือการเงินดีกว่า ถ้าผมตั้งใจเรียนมากกว่านี้ ป่านนี้คงรวยนางสบาย ไม่ต้องมีเซ็กส์กับดารา AV ทุกวันแบบนี้หรอก สรุปยูคิ ยูซึรุจึงไม่ใช่แค่เจ้าชายพรหมจรรย์ในจอหนัง แต่คือคนที่ทำงานหนักภายใต้ระบบการแข่งขันโหดที่ต้องรักษามาตรฐานตัวเองทุกวินาที เขาเป็นตัวอย่างชัดเจนว่าแม้จะอยู่ในวงการที่ดูสนุกเร้าใจ แต่เบื้องหลังเต็มไปด้วยวินัย เหงื่อ และความอดทน และนี่แหละคือเสน่ห์ที่ทำให้แฟนๆ ยังรักและติดตามเขามาจนถึงทุกวันนี้
ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันที่บ้านเขียวนะครับ